สวัสดีค่ะเพื่อนครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู นึ่งผักค่ะ นึ่งผักเนาะไม่ใช่ปลา นี่ค่ะ ก็คือ ปลานึ่งใส่ผักเยอะๆค่ะนี่ค่ะปลาก็ตัวเดียวเนาะเพราะทานคนเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะมีปลาอยู่ตัวเดียวเนาะประมาณนี้ค่ะมาทำเมนูนึ่งผักเยอะๆของสุภาพรค่ะ เรามา ใส่ผักกันเลยค่ะ นี่ค่ะผักเราเราก็จะเอาตะไคร้รองก่อนแบบนี้นะคะเพื่อหอมๆ ขออนุญาตใช้มือนะคะ รองด้วยตะไคร้ค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ เราจะเอาผักที่สุกยากๆนึ่งก่อนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยปลาค่ะ แล้วเราก็มาเปิดแก๊สกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเราจะขอนำเสนอ อ่ะผลิตผลหน้าบ้านเราเองค่ะ นี่ค่ะยอดดอกแค ยอดดอกแคหรือผลดอกแคเนาะเป็นดอกแคเตี้ยค่ะ ตัดได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยได้เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะเราจะนึ่งไปแบบนี้ก่อนทั้งกิ่งเลยนะคะอันไหนทานได้เราก็ทานอันไหนไม่ได้เราก็ทานนี่นี่ค่ะผักบุ้งข้างบ้านค่ะเขาเรียกว่าผักบุ้งริมรั้วนะคะเพื่อนๆค่ะประมาณนี้ค่ะ เราจะมีมะเขืออยู่สองลูกใส่มะเขือไปด้วยค่ะ เราก็จะนึ่งปลาไปก่อนจนกว่าใกล้ปลาจะสุกค่อยเอามาใส่ผักนะคะเพื่อนๆค่ะ สักประมาณสิบห้าหรือยี่สิบนาทีจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาเราสุกหรือยังนะคะ ปลาเราก็ใกล้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแต่ผักยังไม่สุกค่ะ นี่ค่ะมะเขือเรา เราขออนุญาตใส่ผักเพิ่มค่ะ ใส่กระหล่ำปีค่ะกระหล่ำปีก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ เราใส่แค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะกระหล่ำปี นี่ค่ะผักบุ้งริมรั้ว ดอกแคเตี้ยหน้าบ้านค่ะ โปะลงไปแบบนี้เลย ทานได้ก็ทานเนาะ ดอกแค ถ้าทานไหนทานไม่ได้มันแก่ไปก็ทิ้งค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็จะนึ่งไปจนกว่าผักเราสุกค่ะ ผักเราสุกก็ทานได้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ อุ้ย <laughs> ปิดไม่ลงค่ะ รอให้ผักสุกก่อนนะคะ เรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ผักนึ่งกับปลาเราก็สุกแล้ว นี่ค่ะ ร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ ผักเราก็จะเยอะๆแบบนี้หน่อยนะคะ ก็ ไปทานแจ่วกับแจ่วกับข้าวเหนียวกันนะคะ เดี๋ยวแจ่วเราจะไม่ได้ตำใหม่เนาะ แจ่วเราจะเป็นแจ่วเก่าค่ะเพื่อนๆค่ะ ฮะ น่าทานไหมคะ หอมผักมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวรอมาทานข้าวกันนะคะ เมนูผักนึ่งค่ะ และนี่ก็ปลาตัวน้อยๆจิ้มแจ่วเราค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราเตรียมทานข้าวกันเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรารอข้าวเหนียวก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิป เมนูผักนึ่งกับปลาค่ะ จนจบ ขอบคุณทุกการกดกำลังใจ ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ ขอบคุณทุกที่ติดตามและไม่ติดตามค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ